สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ Papha สองแปดเก้านะคะนำผ้าไหมสุรินทร์สวยๆมาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะคะวันนี้เป็นผ้าหกตะกอทอยกดอกนะคะ สีสวยๆนะคะสนใจผ้าไหม add ไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะจองผ้าไหมสวยๆก่อนใครค่ะมาชมผ้าผืนแรกนะคะ ผ้าทอยกดอกลาย ลูกแก้วค่ะ เชิงบนนะคะเป็นแบบนี้เป็นผ้าเชิงล่างเชิงเดียวนะคะต้นสนนะคะ ดอกมะเขือ หัวใจนะคะเชิงล่าง นี่ หกตะกอทอยกดอกลายลูกแก้วค่ะ ผ้าเชิงล่างเชิงเดียวนะคะ สีสวย สนใจทักมาค่ะ สามพันสองร้อย บาทค่ะเย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผืนต่อไปค่ะ หกตะกอทอยกดอกลายลูกแก้วค่ะ ผืนนี้แดงสดนิดหนึ่งนะคะ ด้านบนค่ะ ด้านล่างนะคะ ผ้าเชิงล่างเชิงเดียวค่ะ ทอยกดอกลายลูกแก้วนะคะ สนใจทักมาค่ะ สามพันสองร้อย บาทค่ะอาบน้ำยาส่งฟรีเย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ อันนี้เป็นผ้าลายเชิงนะคะพื้นต่อไปค่ะ หกตะกอนะคะทอยกดอกลายลูกแก้วค่ะทอสอดริมบนล่างนะคะ ตัวนี้ผ้าเชิงล่างเชิงเดี่ยวค่ะ ลายดอกมะเขือนะคะ ผืนนี้สวยค่ะ หกตะกอทอยกดอกลายลูกแก้วสอดริมบนล่างนะคะ สามพันสองร้อย บาทค่ะ เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผืนนี้เนื้อสวยค่ะ ผ้าไหมสวยๆนะคะ ผืนต่อไปค่ะ เป็นผ้าทอยกดอก ลายลีลาวดีนะคะทอด้วยไหมบ้านสีธรรมชาติพุ่งยืนค่ะเป็นผ้าคลุมไหล่ เป็นผ้าคลุมไหล่ ทอยกดอกลายลีลาวดีนะคะสีธรรมชาติทอด้วยไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ นี่ค่ะเครือเป็นแบบนี้ ตรงนี้เป็นชายครุยนะคะ เครือสีอ่อนๆนะคะ ผ้าทอยกดอกลายลีลาวดีนะคะทอด้วยไหมบ้าน เป็นไหมบ้านพุ่งยืนนะคะสีธรรมชาติพุ่งยืนค่ะสนใจทักมานะคะผืนละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ ผืนละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ ราคานี้คืออาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ เป็นผ้าคลุมไหล่ขนาดประมาณหกสิบ เซนคูณสองเมตรนะคะ ผ้าทอยกดอกลายลีลาวดี ผืนต่อไปค่ะ ผ้าคลุมไหล่นะคะ ผืนนี้ ยกดอกราชวัตร ผืนนี้ หกสิบ เซน เกินนิดๆนะคะไม่มากนะคะ ครุยค่ะ ผืนนี้ทอด้วยไหมควบนะคะ เป็นผ้าคลุมไหล่ บ้านพุ่งยืนสีธรรมชาติพุ่งยืนค่ะ นี่ค่ะ ผืนนี้สวย อีกแบบหนึ่ง เอามาไม่เคยเหลือค่ะแบบนี้ เอาเข้าร้านแต่ไม่ค่อยได้ยกเพิ่งเอามายกนี่แหละ ผืนนี้สวย อีกผืนหนึ่งนะคะ ผืนต่อไปค่ะเป็นสามตะกอนะคะเหยียบโคมหรือเหยียบหอก สมปักปูมชายครุยนะคะสีธรรมชาติลาย พระราชทานสิริวชิราภรณ์ค่ะ แบบนี้นะคะ ผ้าเชิงล่างเชิงเดียว สีธรรมชาติค่ะ ผืนนี้ แบบนี้นะคะ ปูมค่ะครุยค่ะ ผืนนี้ทอด้วยไหมทองนะคะ ไหมเกรดพรีเมียมนะคะ มีไหมเพชรด้วยนะคะไหมเพชรไหมทองนะคะ ผืนนี้สวยเนื้อนิ่มค่ะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะผืนละ สามพันสองร้อย บาทค่ะ ผืนละ สามพันสองร้อย บาทนะคะผืนนี้สีธรรมชาตินะคะ สามตะโกเหยียบ หอกนะคะสมบัติภูมิชายครุยนะคะผ้าลายพระราชทานค่ะ เนื้อนิ่มมากค่ะผืนนี้อาบน้ำยาแล้วค่ะ ผืนต่อไปค่ะเป็นผ้าห้าตะโกทอยกดอก เม็ดมะยมนะคะมีหน้านางชายครุยค่ะ สำเภาเงินสำเภาทองนะคะ สำเภาขนเงินขนทองค่ะเป็นห้าตะโกโทยกดอก เม็ดมะยมนะคะ มีหน้านางแบบนี้ค่ะ ด้านบนนะคะ นี่ค่ะสำเภาขนเงินขนทองนะคะสำเภาทองค่ะ เรือสำเภาทองนะคะเชิงล่างเชิงเดียวค่ะ หน้านางสวยนะคะผืนนี้ สำเภานะคะสวยๆ สนใจทักมาค่ะ ผืนละ สามพันแปดร้อย บาทค่ะ ผืนละ สามพันแปดร้อย บาทสำเภาทองนะคะ ลายสำเภาทองสวยๆค่ะ ความคิดสร้างสรรค์ อลังการมากค่ะ ผืนต่อไปนะคะ เป็นผ้าแปดตะโกนะคะ ม้าค่ะ ฉัตร นางรำนะคะนางรำแบบนี้ช้างชูธงค่ะเชิงล่างเชิงเดียวผ้าเชิงแดงบนล่างด้วยนะคะสีแดงตรงนี้แดงที่เครือนะคะ แปดตะโกทอสดริมบนล่างด้วยค่ะ นกอยู่ข้างบนสุดนะคะม้าค่ะ ฉัตรค่ะนางรำ ช้างชูธงนะคะ นี่ค่ะ นกนะคะ ม้าฉัตรนางรำนะคะช้างชูธงหน้านางสวยค่ะ ชายครุยค่ะ สนใจทักมาค่ะราคาเบาๆ สามพันแปดร้อย บาทค่ะ สามพันแปดร้อย บาทอาบน้ำยาส่งฟรี สามพันแปดร้อย บาทนะคะอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผืนนี้เนื้อนิ่มสวยนะคะ เป็นผ้าแปดตะกอนะคะ สนใจผ้าไหมสุรินทร์สวยๆนะคะ แอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะ จองผ้าไหมสวยๆก่อนใครค่ะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใคร จองผ้าก่อนใครด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ